สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราก็จะมาทำอะไรก็ไม่รู้นะคะโอเคแล้วก็จะมาลองเราเห็นป้ายทั้งหลายนี้เราก็จะมา ลอง ไปกันเลยอ่ะหลังแรก ตลาดเพราะเราจะไม่ได้เอิ่ม อันนี้นะ ตลาดคุณนายโอ้ตลาดคุณนายกันไหนก่อนนะ เราก็เตรียมเงินเตรียมทองเตรียมเตรียม เตรียมกระเป๋าให้เรียบร้อยนะคะ โอเคเหมาหมดทั้งร้านไม่สนลูกไข่นะ โอเค เฮ้อนี่เป็นตลาดจริงมอเนี่ยมีอะไรก็ไม่ โอเคเออแต่งตัวแนวนี้ก็ เอ้ย อะไรเนี่ย ไอ้ใครเนี่ยโอ้เพื่อนอันนี้เพื่อนเราไง โอเคมาดูตลาดเอ้ยมาดูตลาดกันช็อกโกแลตดูไบ <laughs> อ่ะ เอ้ยเพื่อนอย่าบังสิไม่ใช่เพื่อน และข้างในของร้านส้มตำไก่ย่าง ข้างนอกมีร้านร้านช็อกโกแลตเอ้ยอย่าบังสิคุณฉันจะอ่านก่อน ใบ ไก่ย่างส้มตำปูปลาไก่ทอดร้านส้มตำเมนูมี ลาบหนูก้อยค่ะ เอ้ยโยโยเราต้องต่อแถวเหรอหรือว่าเราแทแซงคิวเขาเนี่ย เราไม่รู้แหละขอดูกัน ขอใหม่ อ๋อก็เมื่อกี้มีคำอะไรไม่รู้นะแล้วก็ต้องเซ็นเซอร์นะคะดิฉันก็ไม่อยากดูด้วยซ้ำนะ โอเคอันนี้ก็มีแท็บเล็ตฟรีด้วยนะคะมาเอากันว้าวเราได้แท็บเล็ตฟรีด้วยเราได้แท็บเล็ตฟรีโอเคเราก็มารอให้แถวเขามันดูว่างว่างก่อนนะโอเคอันนี้มันก็ มีคนอยู่บ่เนี่ยช็อกโกแลตดูไบอ่ะ อะไรเนี่ยอันนี้อะไรอ่ะร้านอาหารก็ไม่มีไม่มีลูกค้าไม่มีแม่ค้าหรอก เอาไหนดีอันนี้นี่เอาเอาเอาไม่ต้องเอาและชาตินี้ โอเคไปดูอย่างอื่นกันเลย เราเห็นมันมีอะไรก็ไม่รู้นะ เนี่ย ไอ้ร้านนี้อ่ะไม่รู้เหมือนกัน อะไรอ่ะมันคืออะไรอ่ะ ไปดูกัน เช่าได้ถ้ามีรูมได้รถค่ะ ไม่เอาดิ เดี๋ยวเราจะลองไปทำแล้วก็ลองไปดูกันเลยเอ้ยลองไปดูร้าน อ่ะตอนนี้ก็เพื่อนก็ชวนมาเล่นอูโน่อะไรก็ไม่รู้จักจากได้เล่นบูเฮเว่นก็มาเล่นอูโน่และ ถามจริง ถามจริงจากจะได้เล่นบูเฮเว่นมาเล่นอูโน่เหรอเธอ เธอฉันอัดคลิปอยู่นะเกโอ้เธอถูกแหละ อันนี้ก็คือเพื่อนเราเองนะเพื่อนเราก็ไปมั่วซั่วตามสบายเลยเอ้าไปไหนอีกก็ไม่รู้ไปตามสบายเลย เอาเพื่อนเราก็เน็ตค้างไม่ใช่หลุดไปแล้วล่ะ อย่าเพิ่งออกนะเพื่อน ตามนั้นคือจบอ๋อ อยู่นี่ เราจะ อ๋อก็ไม่มีอะไรหรอกนะคะก็ไม่มีอะไรหรอกนะเราแค่อัดคลิปเล่นๆไปไหนดีจะไปไหนอะเธอเธอเป็นคนชวนเราเข้านะเธอจะถามเราได้ไงเธอ อ่าเราก็กำลังเล่นน้ำพุอยู่ ไปไหนไม่รู้นะเราเล่นน้ำพุ อ่าตอนนี้ก็มันมันก็จบสิ้นด้วย Brookhaven มั้งนะ อ่าตอนนี้เพื่อนเราก็ค้างอยู่ไม่ไม่หยุด ไม่หย่อนนะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ก็เซ็นเซอร์ไว้ ไม่รู้ว่าพิมพ์อะไรสงสัยพิมพ์เลขเยอะเกินไปเนาะ เอ่ออันนี้อันคลิปนี้ก็ไม่รู้ว่ามีอะไรดี Brookhaven หรือว่าอะไรก็ไม่รู้ สำหรับคลิปนี้ <coughs> ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบายฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะเพื่อนเราก็ไปไหนก็ไม่รู้อ๊อปป้าเพื่อนบ๊ายบาย